สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่เขาใหญ่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ารอบนี้นะคะเรียกได้ว่าประเดิมปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ เขาใหญ่เขามีอะไรเด็ดเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
ไปเขาใหญ่รอบนี้เพื่อความสะดวกสบายก็เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวค่ะ ที่แรกที่เราไปถึงเขาใหญ่เลยก็ไม่พ้นคาเฟ่ชื่อดังบุคลิกนั่นเองนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีให้อาหารแกะให้อาหารกระต่ายต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นถ่ายรูปสวยๆได้เพียบแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่เขาจะเก็บค่าเข้าด้วยนะคะ คนละ ห้าสิบ บาท แต่สามารถเอาคูปองมาแลกเป็นส่วนลดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มในร้านได้ค่ะ ไปเป็นสายบุญกันบ้างค่ะ เรามาถึงเขาใหญ่แล้วเราก็ไปไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ เขาใหญ่กันก่อนเลย ไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ทริปนี้จะได้คล่องคล่องปลอดภัยตลอดทั้งทริปเลยค่ะ ไปเช็คอินเข้าที่พักกันต่อค่ะ คืนนี้เราพักกันที่เจนิมอลเขาใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือพักกัน สี่ คนเลยเป็นครอบครัวนะคะ คืนละ สองพันสามร้อย บาท รวมอาหารเช้าค่ะ ในห้องก็เป็นประมาณนี้เลย แต่ว่าห้องน้ำแอบเล็กไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ กับราคาแล้วโอเค สบายๆค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราเอาของสัมภาระมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยว waterfall ต่อนะคะ ไปน้ำตกกันจ้า
ที่นี่นะคะก็จะมีพายเรือคายักด้วย ก็จะมี สอง ราคา ก็จะเป็นราคา หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะคะ อันนี้ก็เป็นพายระยะสั้น สามสิบ นาทีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็คือพายระยะยาว แต่ว่าเรามาเอาแบบทำคอนเทนต์เนาะ ก็พายเรือไปด้วย ถ่ายรูปไปด้วย ชิลๆแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็นแบบท่านละ หนึ่งร้อย บาทพอ ก็เก็บภาพมาจัดเต็มเลยค่ะ พอตกเย็นนะคะ เราก็กลับมาที่พักค่ะ ก็สามารถสั่งหมูกระทะอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ราคาย่อมเยามากๆเลย มานั่งกินกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันต่อว่าเราจะไปไหนกันบ้างจ้า
Morning เช้าวันที่สองนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปผจญภัยเขาใหญ่กันต่อ ด้านหน้านะคะ ทางที่พักก็จะมีอาหารเนาะเสิร์ฟให้วางไว้หน้าห้องเลย มื้อเช้าก็จะเป็นข้าวต้มกับไข่กระทะแล้วก็มีน้ำส้มให้นะคะแบบนี้ ไปค่ะ
ไปคาเฟ่ที่แรกของวันค่ะ วันนี้นะคะ ที่แรกเราก็มาแวะกินชาเขียวนะคะ ที่ออไรคาเฟ่ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเราเรียกกันในครอบครัวเราว่าคาเฟ่ตากผ้า เพราะว่าเราไปดู reference มาก็คือที่นี่มันจะเป็นเหมือนแบบผ้าตากแบบเหมือนดาดฟ้าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเตรียมชุดเตรียม prop ต่างๆนะคะ มาถ่ายรูปที่นี่ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ค่อนข้างโอเคเลย รสชาติเครื่องดื่มก็คืออร่อย แล้วก็ ที่สำคัญเลยมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ มีน้องเป็ดน่ารักแบบนี้ มีสระว่ายน้ำ มีบรรยากาศป่านะคะ ให้เลือกทำคอนเทนต์ได้ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ แวะทานอาหารกลางวันกันค่ะ ที่ร้านส้มตำแม่อรชรนะคะ อันนี้เราก็ตามรีวิวมาเหมือนกัน แต่ว่าแอบผิดหวังนิดนึงเนาะ สั่งอาหารไปค่ะ วัตถุดิบหมดค่อนข้างหลายอย่างเลย เช่นคอหมูย่าง ซึ่งมันไม่น่าจะหมดเนาะ แต่ว่าก็ให้อภัยได้เพราะว่ารสชาติอาหารเขาก็ค่อนข้างอร่อยนะคะ เอาเป็นว่าลองวัดดวงกันมาละกัน ใครจะมาทานร้านนี้นะคะ แต่ว่าแอบบอกว่ารสชาติอาหารอร่อย กินข้าวเรียบร้อยก็ต้องต่อกันที่ของหวานนะคะ วันนี้เรามาแวะที่คาเฟ่ไซสุกนั่นเอง ร้านนี้ชอบมากๆเลย เขาเป็นไอติมโฮมเมด แล้วก็บรรยากาศในร้านน่ารักมากค่ะ
กินรสอะไรอ่ะมีหลายรสมากเลย
เขามีบอกด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะมันคืออันไหนมาอย่างเงี้ย
นี่ไงพี่ตาลก็กินอันนี้ดิ
อะไรอ่ะ
รสความรัก ไม่ได้สัมผัสมานานแล้วไม่ใช่เหรอความรักอ่ะ
บรรยากาศในร้านชิลมากและที่สำคัญนะคะ ไอศกรีมของเขาแบบว่าเรียกได้ว่าความคิดสร้างสรรค์ต้องยกให้เขาเลยค่ะ สนุกมากกับการไปคาเฟ่ร้านนี้นั่นเอง เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาเช็คอินห้องพักกันค่ะกับวันที่สองของเราฉ่ำชารีสอร์ทค่ะ ที่นี่เราก็พักกันเป็นสี่ท่านต่อหนึ่งห้องเหมือนเดิม อันนี้ราคาจะถูกกว่าของเมื่อวานนะคะ อยู่ที่คืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ แต่ว่าไม่มีอาหารเช้าให้นะ แต่ใครที่อยากจะแวะเวียนมาก็ลองแวะเข้ามาดูค่ะ ห้องก็ประมาณนี้เลย และช่วงเย็นค่ะ ขอไปถ่ายรูปสวยๆ feel อิตาลีกันที่พรีโมเขาใหญ่กันหน่อยค่ะ อันนี้ก็บอกเลยว่าแน่นอนใครที่มาเขาใหญ่ต้องแวะมานะคะ เสียค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ด้านในสามารถเอาไปแลกนะคะกับอาหารสัตว์ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นโซนใหม่เพราะว่ามารอบที่แล้วไม่ได้มาเล่นนะคะ อันนี้ก็จะมีน้องๆนะคะ คอยมาทานอาหารแล้วก็มาให้เราแชะรูปสวยๆได้อีกเพียบเลย กับคอนเทนต์ช่วงเย็นที่พรีโมเขาใหญ่นั่นเองค่ะ และจบทริปของวันที่สองด้วยการมาทานข้าวเย็นค่ะที่ร้านกินข้าวบ้านเฮา อันนี้บอกเลยว่าอย่าคาดหวังกับบรรยากาศนะคะ เพราะว่าทางร้านก็คือคนเยอะมากๆนะคะ บรรยากาศอาจจะไม่ได้แต่อาหารอร่อยราคาถูกนะคะ และบอกเลยว่าใครมาเขาใหญ่ต้องแวะมากินร้านนี้ confirm ค่ะ
เช้าวันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไป เดินทางกลับเนาะ แล้วก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินนิดหน่อยก่อนกลับชลบุรีไปกันค่ะ
แวะทานข้าวเช้ากันที่ เค พี Steak House นั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะ ใครมาเขาใหญ่ก็จำเป็นที่จะต้องกินสเต็กเนื้อเนาะ เพราะว่าเขาขึ้นชื่อในเรื่องของเนื้อวัวกันจริงๆค่ะ แล้วก็เราเลือกร้านนี้เพราะว่าร้านค่อนข้างจะเปิดเช้านะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆค่ะ ทั้งสเต็กเนื้อ สเต็กหมูนะคะ แล้วก็สปาเกตตี้ต่างๆ อร่อยมากเวอร์นะคะ ตามด้วยแวะมาซื้อขนมของฝากนะคะที่โรสลินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมถ้วยที่แรกแวะเข้ามาซื้อแค่กล่องเดียวแต่อร่อยค่ะ กลับมาซื้อไปฝากเพื่อนฝากฝูงกันจัดหนักจัดเต็มเลยร้านนี้นะคะ แนะนำค่ะ ขากลับชลบุรีนะคะ เราเลือกที่จะผ่านมาทางเส้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยค่ะ ก็คือเสียค่าเข้าอุทยานแห่งชาติแล้วก็ไปทะลุปาจีนเลย เพราะว่าในเขาใหญ่ค่ะ ระหว่างทางที่เรากลับนะคะ เราก็จะมาแวะนี่เลย จุดชมวิวนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมาก อากาศเย็นกำลังดีนะคะ แล้วก็วิวสวยได้รูปเยอะเลยสำคัญสุดๆ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่จะแวะก็คือเป็นน้ำตกนะคะ ที่นี่ก็บอกเลยว่าไม่คิดว่าหน้าหนาวจะเหลือน้ำให้เราถ่ายรูป แต่ว่าพอได้เดินลงไปนะคะ ก็ไม่ผิดหวังอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าทริปเขาใหญ่รอบนี้สนุกมากๆนะคะ แล้วก็ได้รูปกลับมาทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลย เอาเป็นว่าใครที่มี plan อยากจะเที่ยวเขาใหญ่ ลองเที่ยวตามเราก็ได้นะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ